เมือง PATTAYA เป็นนครแห่ง MICE MICE City เพราะมีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านสถานที่จัดการประชุม งานสัมมนาและนิทรรศการ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และชายหาดที่สวยงาม รวมทั้งจังหวัดชลบุรียังเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจในทุกด้าน ทั้งการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ และยังเป็นเมืองที่เป็นศูนย์การกีฬา และศูนย์การแข่งขันกีฬาทางน้ำ ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งนับเป็นความพร้อมที่จะรองรับธุรกิจ MICE ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โครงการ MICE ไทยเข้มแข็ง Creative MICE พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์ ภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี ถือเป็นก้าวหนึ่งของประชาสัมพันธ์ทางด้านศักยภาพ และจุดแข็งของเมือง PATTAYA โดยการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรม MICE ให้แก่ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานราชการ สถาบันการศึกษาต่างๆ สื่อมวลชน และประชาชนในพื้นที่ โดยให้เห็นถึงรูปแบบการจัดงาน MICE อย่างสร้างสรรค์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่ของเมือง PATTAYA จากเดิมที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสีสันตะวันออก ก็จะเพิ่มจุดเด่นและจุดขายของเมือง PATTAYA ไปอีกขั้น ในฐานะ PATTAYA นครแห่ง MICE นิทรรศการหัวข้อ พลิก สร้าง แปลงเปลี่ยน จากแรงบันดาลใจสู่พลังสร้างสรรค์ MICE ไทยเข้มแข็ง เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับ MICE และรางวัล Thailand Creative Event Award โดยเนื้อหาถูกจัดแสดงบนนิทรรศการ โครงสร้างรูปแบบใหม่แปลกตา ประกอบด้วย จอพลาสมา ให้ความรู้แก่ผู้มาเยือนทุกท่าน นิทรรศการ Creative MICE พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์ นิทรรศการแบ่งเป็นสี่ภูมิภาค มีภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดในรูปแบบ Installation Corner ที่ประดับตกแต่งด้วยของดีของแต่ละภูมิภาค มีการแสดงเทคโนโลยีสมัยใหม่ เอ อาร์ Augmented Reality ที่เมื่อนำไอคอนภาพบนกระดาษไปส่องยังหน้ากล้อง จะสามารถเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในไอคอน กลายเป็น ทรี ดี บนจอ ซึ่งไอคอนต่างๆเหล่านี้จะเป็นของดีของแต่ละภูมิภาค ภูมิภาคละ สาม ไอคอนด้วยกัน อีกทั้งภายในงานยังมีจอ Multi Touch Screen จัดแสดงเป็น Interactive Media ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทดลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง ในการตกแต่งสถานที่จัดงานในแต่ละภาคด้วยตัวท่านเอง ภายใต้คอนเซปต์ พลิก สร้าง แปลงเปลี่ยนอีกด้วยค่ะ ความพิเศษภายในงานยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ งานนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่น ได้มาจัดแสดงสินค้าและออกร้าน พบปะกับคนในชุมชน อาทิ โรงแรมต่างๆ เพื่อเป็นช่องทางพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับภูมิภาค ประกอบไปด้วยสมาคมหลัก และแบ่งออกเป็นผู้ประกอบการย่อย รวมทั้งหมด สิบห้า รายด้วยกันค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาประชุมแล้วไปท่องเที่ยวเนี่ยมีการใช้จ่ายที่สูงกว่านักท่องเที่ยวปกติถึงประมาณห้าเท่า เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อในภูมิภาคเองสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ ดึงนักท่องเที่ยวระดับนี้เข้ามามากขึ้น การใช้จ่ายในภูมิภาคก็ก็จะจะได้มีมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรายได้ไม่ได้ตกอยู่กับโรงแรม ไม่ได้ตกอยู่กับเรื่องห้องพักหรือห้องประชุมแต่เพียงอย่างเดียว แต่เมื่อเขามาอยู่เขาก็ต้องทานอาหาร ผลสุดท้ายที่จะตอบแทนก็ไปถึงกระทั่งชาวประมง จะใช้รถแท็กซี่รถสองแถวรถตู้ ก็เป็นพื้นที่ซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเอาองค์ประกอบทั้งหมดมารวมกัน ก็ก็จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมได้นะครับ
โดยการจัดงานในวันนี้นำเสนอแนวคิดในการจัดงานของภูมิภาคตะวันออก ภายใต้แนวคิด Incentive ของภาคตะวันออก ศูนย์ประชุมและการท่องเที่ยว เพื่อเป็นรางวัล พิกัดแห่งความบันเทิง ครบเครื่องกิจกรรมเพื่อรางวัลชีวิต โดยสสปน.เล็งเห็นถึงความสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ในการกระตุ้นให้กับภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจอุตสาหกรรม MICE ได้ตื่นตัวกับการนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่มมูลค่า พลิกมุมมองใหม่ พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์ อันจะนำมาสู่มูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรม MICE ไทย ด้วยการสร้างงานและกระจายรายได้ให้กับทุกภาคส่วนตามนโยบายเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ Creative Economy ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งพลังที่ร่วมผลักดันสู่การพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยค่ะ และทางสสปน.ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และผู้ประกอบการธุรกิจ MICE ร่วมงานประชุมสัญจรกับโครงการ MICE ไทยเข้มแข็ง พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์ในวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปีค่ะ